ความเป็นอยู่ของเชื้อพระวงศ์อยุธยาที่ถูกจับไปอังวะ ในพงศาวดารพม่า ฉบับราชวงศ์คองบองบันทึกไว้ว่า ครั้นพระเจ้าช้างเผือกอังวะ ทรงได้อาณาจักรอยุธยาอันไพศาล มีแดนอยุธยาโยนก สมพระทัยแล้ว พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งให้เหล่าพระมเหสี พระธิดา พระขนิษฐา และพระนัดดาของเจ้าพระนครอยุธยาให้ได้ยาก โปรดให้กักตัวไว้ให้อยู่แต่บริเวณเรือนภายในราชธานี แล้วมอบหมายให้เหล่าอำมาตย์พม่าเป็นผู้ถวายงานกันไปแต่ละพระองค์ พระราชโอรส พระราชอนุชา และพระราชนัดดาล้วนเป็นชาย พระองค์โปรดจัดที่พำนักในเรือนชั้นนอก และพระราชทานอาหาร เสื้อผ้า และเครื่องอุปโภคบริโภคต้องตามธรรมเนียมไทยจนพอเพียง ขึ้นชื่อว่าอำมาตย์ผู้ดี ไพร่ ที่เป็นชาวอยุธยา กษัตริย์พม่าโปรดจัดย่านให้ตั้งบ้านเรือนอยู่กินอาศัยสิ้น